มีสมาชิกอีกสี่คนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปรออยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวฐานแรกจะอยู่ด้านนู้นถ้าเกิดเด็กๆนั่งรถมาปุ๊บจะเจอเขาเลยบ้านอยู่ในบ้านเห็นไหมคืออะไรเอ่ย บ๊อบอะไรนะ อ่า เป็นสัตว์สีขาวตัวใหญ่มากครับจะรออยู่แล้วนะครับจะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวอะไรเอ่ยเรียกให้เพราะนะแต่ถ้าไม่เรียกไม่เพราะเรียกว่าตัวอะไรจะเป็นเรื่องของการทำไอติมกันร้อนๆแบบนี้ต้องกินไอติม พื้นที่ของเราไม่เยอะนะสามารถเดินได้นะครับบริเวณอยู่แค่นี้เองนะครับมองไป
จะท่าไหนนะเราจะ action ท่าไหนดีเนาะนะคะเตรียมไว้เลยอ้โห ยิ้มหวานหรือยัง อ้โห อ่ากดไลค์กดไลค์กดสองมือระแวงเลยอ้โห ได้นี่นะคะเห็นไหมคะโอ้ น่าโอเคยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวาน เอาชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วยอ้าว อ่านะคะแล้วเขาก็ไม่มีพิษด้วยหนอนบางชนิดจะไส้เดือนอวบๆอ้วนๆเลยไหนใครว่าน่ารักอยากได้แล้วยกมือ ครับได้ดูใกล้ๆได้ไม่ต้องจับก็ได้ดูใกล้ๆอ่าเห็นไหมคะดูที่พี่กุ้งสิเยอะมากเลยเห็นไหมคะน่ารักวางไปแล้วค่ะ อ่าใส่มือได้เลยนะคะเด็กๆจ๋าใส่มือได้เลยเนาะนะคะเดี๋ยวผู้ปกครองถ่ายภาพใกล้ๆได้เลยนะคะ อ่าถ่ายภาพใกล้ๆได้เลยเนาะ ใส่ฝ่ามือได้เลยนะ ถ่ายภาพใกล้ๆได้เลยนะคะถ่ายภาพใกล้ๆได้เลยนะ อ่า ใครใครเรียบร้อยแล้วนะคะใครเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไป
แต่ละสีเนี่ยเป็นผลไม้อะไรบ้างลองลองมาทายกันดูเนาะอ่าเริ่มต้นจาก สีนี้ก่อนเลย สีนี้บ้างสีอะไรเอ่ย สีม่วง สีแดงมาจากผลไม้อะไรพี่ซับแจกเลยนะครับเดี๋ยวพี่ซับจะแจก นะครับอ่าวางเลยครับวางเลย โอเคเดี๋ยวพี่ซับไปเก็บขวดน้ำหวานมานะ อ่าโอเค อ่าโอเคได้แล้วเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ อ่าได้หรือยังเอ่ย อ่าเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะครับจะมีช่องว่างๆอยู่ให้เราใส่ลงไปในช่องถังหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องใส่อะไรลงไปด้วยในถัง
น้ำแข็ง
ใครต้องใส่น้ำแข็งลงไปถ้าไม่ใส่น้ำแข็งจะละลายเร็วมากเลยนะครูจะขอใส่อีกหนึ่งอย่างลงไปเค็มๆจะใส่น้ำเปล่าลงไปอีกนิดนึงนะครับจะได้ไม่หลังจากนี้ทำอะไรต่อใครรู้บ้าง หมุนใช่แล้วคุณพ่อบอกว่าต้องหมุนนะครับเราต้องใช้มือสองข้างเลยจับจับหูจับหูไหนหมุนหนึ่งสองสามหมุนแรงๆเออ อ่ะโอเค ต่อไปสตาร์บ้างสตาร์หนึ่งสองสามหมุน โอเคยิ้มด้วยยิ้มด้วย <laughs> อ่ะคนสุดท้ายอ่ะหมุนเลย
น้องมาด้านนี้ค่ะคุณยายจ๋ามาด้านนี้นะคะมานั่งชั้นหนึ่งกันค่ะอ่าเรามาอยู่ชั้นหนึ่งกันค่ะอ๋อนะคะชิดๆมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวทดสอบความใหม่อีกที ตบครั้ง ตบมือห้าครั้งเก่งที่สุดทำไมน่ารักแบบนี้เนาะนะคะเด็กๆจ๋าเดินทางมาถึงท้ายฟาร์มเป็นไข่เนาะวันนี้นะคะในตะกร้านี้ค่ะมีไข่อยู่ด้วยกองหนึ่ง แต่ไม่เหมือนกันกับสีขาวเป็นไข่เป็ดเขียวไข่เป็ดของเราเนาะที่ในเล้านี่นะนะคะมีไข่เป็ดจากไข่แล้วค่ะเบบีตัวน้อยนี่อายุเพียงสองวันเองนะคะยังก็ยังเป็นเบบีอยู่เลยเบาๆให้ความอบอุ่นเนาะนะคะขอดูอุ้งมืออุ่นๆค่ะขอดูอุ้งมืออุ่นๆก่อนเดี๋ยวโอ้ ได้นะคะพี่ทะเลเอาไว้แบบละไว้บนบ่าก็ได้ค่ะแต่โตไปสักหน่อยเนาะอ่าโตไปสักหน่อยเนาะ ตัวไหนเป็นพ่อตัวไหนเป็นแม่ มีไหมคะนะคะแล้วคนมีเหนียงไหมคะ ทะเลคนมีเหนียงไหมคะ มาด้านหน้าอีกหน่อยได้นะคะโอ้โห เก่งที่สุดเลยเนาะนะคะ ใครเรียบร้อยแล้วนะคะกลับแล้ววิธีการดูข้อสอง ตัวไหนร้องเอะอะโวยวายคะเมื่อกี้นี้ กลางวันเลยตัวนี้เป็นแม่แน่นอนเพราะว่าถ้าพ่อเป็ดไม่ส่งเสียง พ่อเป็ดครับอ่าเด็กๆจ๋าเขาอายเสียงเนาะนะคะและเด็กๆวิธีการจับเป็ดใครไม่จับเป็ดนะคะไปรับตะกร้าคนละหนึ่งใบเนาะนะคะเก็บไข่คนละหนึ่งฟองเนาะเจ้านายคะเจ้านายจับเป็ดไหมคะไปรับตะกร้าได้เลยนะคะไปรับตะกร้าที่พี่สตาฟเนาะ เก็บไข่มาคนละฟองนะคะและเด็กๆมานั่งรอทางด้านนี้เนาะนะคะนั่งรอด้านนี้เนาะนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะนะคะได้
ตัวใครน้อย
ข้าวกันเนาะนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บข้าวค่ะนะคะเด็กๆจ๋ามานั่งด้านนี้เลยนะคะใครได้ไข่ เด็กจ๋า ดึงมาเลยค่ะถอนออกด้วยเนาะ นะคะเลยค่ะ เด็กๆจ๋าหรือใครจะหัก
พี่กายสตา
อ่าเด็กๆจ้าสอนคนละห้าต้นเลยเนาะนะคะ
พี่กาย
ต้นเลยค่ะหรือจะหักครึ่ง
มาครับ
เอ๊ะได้กี่ต้นแล้วลูก
ครับแยกกับข้าว แล้วก็ล้างมือให้สะอาดเลยนะครับแล้วเดินเข้ามาด้านในเลยเนาะ
ถือได้เนี่ยถือตามเจ๊กายไป
เดินเข้ามาด้านในเลย
เอาผักบุ้งวางอันนี้ค่ะ ใส่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เอาผักบุ้งใส่ตะกร้าลูกใส่
เอาผักแยกผักออกมาเลยแยกผักออกมาเลย
เอาตะกร้ามาไว้ตรงนี้
ทำอาหารกินกันแล้วนะครับเดี๋ยว รอเพื่อนๆอีกตัก หยิบ แม็กกี้ซอสแม็กกี้นะครับเติมลงไปประมาณ สามสี่ หยดนะอ่าเคาะเลยเคาะได้เลย
โอ้เบาๆลูกเบา
อ่าเคาะเลยนะครับอ่า
พี่กายทำยังไงเออพี่กายทำเป็น
ถ้ามือเปื้อนใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก่อนลูกนะถ้ามือเปื้อนใช้กระดาษทิชชู่เช็ดยังไม่ต้องลุกไปล้างมือนะ เดี๋ยวน้ำน้ำจะกระเด็นใส่กระทะเดี๋ยวมันก็จะก็ จากนั้นนะครับใส่
เอาแม็กกี้สตาร์แม็กกี้ใส่ก่อนครับ
อ่าจากนั้นใส่แม็กกี้ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ส้อมคนรัวๆเลยนะครับคนรัวๆเลย
เอ้า คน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 
อ่าไม่ต้องกลัวถ้าเกิดว่ามือเปื้อนเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเลย
พี่กายเบาๆลูกพี่กายเบาๆลูก
อ่าตอนนั้นตอนนี้ตีไข่เลยตีไข่ให้เข้ากันกับซอสแม็กกี้เลยตีรัวๆเลยลูก
อ่ามองกล้องหน่อยทุกคน พี่กายพี่ปานมองกล้องสตาร์มองกล้อง
อ่าเจ้านายตีรัวๆเลยให้ให้เข้ากันเลย นี่ที่งานอ่าถือไว้นะถือชามไข่ไว้นะครับถือชามไข่ไว้ อ่ากลิ่นหอมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปตักข้าวด้านนู้นเลย คนต่อไปคนต่อไป อ่าเดี๋ยวตักข้าวก่อนนะตักข้าวก่อนนะลูก อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาตักข้าวด้านนู้นก่อนนะ ต่อแถวรอก่อนนะต่อแถวรอก่อนนะลูกไปไปด้านนู้นต่อแถวอ่าโอเคตักข้าวก่อนตักข้าวก่อน
กายเห็นได้นะ กายที่เป็นที่กายที่เป็น
อ่าเดี๋ยวรอรอกันก่อนนะครับรอก่อนแป๊บนึง
มาแป๊บนึงมาแป๊บนึงแป๊บนึงไม่เอา
จะมีผัดผักด้วยนะ อ่าเยี่ยมเลยนะครับได้เลยนะโอเค โอ้ อ่าโอเค เดี๋ยวมีผัดผักด้วยนะครับเดี๋ยวมีตักผัดผักให้น้องไปเลยนะ
เอียง
อ่าโอเค
ช้าช้าช้าเยี่ยม อ่า
คนต่อไปเลยครับถือดีนะถือดีนะ ตักข้าวด้านนี้เลยลูกตักข้าวด้านนี้เลยหาที่ด้านนี้เลย แต่ถ้ามีผัดผักด้วยนะอ่าผัดผักด้วยอร่อยนะ เอามาตักข้าวนี้เลยมาตักข้าวนี้เลย อ่าผัดผักทานผัดผักด้วยนะอ่าผัดผักทานผัดผักด้วย
เอาโชว์ไข่แม่มา จับ ตาตาโชว์ไข่แม่ใหม่ครับ
ช้อนส้อมจะอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับหยิบช้อนช้อนส้อมได้เลย
ได้
เลยนะ
พ่อมั่งพ่อป้อนป้อนพ่อมั่งป้อนพ่อมั่ง เอ๋ป้อน
อร่อยป่ะ
อร่อยมากเลย ไข่สตาแบบอร่อย
พี่กายอร่อยไหม
ฝีมือ จิ้มไข่กินเลยเหรอ ไข่อร่อยจริงๆนะ ฮะ ไม่จริงไม่ต้องกินนะแค่ไข่เองพอ มาจิ้มไข่จิ้มไข่โอ้ตาเป็นไงฝีมือตัวเองโอ้โหตา เฮ้ยกำลังพูดอยู่
มีใครไม่เจียวเดินมาได้เลยนะ
โอ้ตาไปพูดเลยพูดเลย
ผมต้องกลับบ้านไปทำได้บ้างเลย
ได้เลยต้องต้องทำไงก่อนเจียวใช่ไหม
ขอกลับข้าวกิน
อ่าตอนนี้จะเพิ่มข้าวเพิ่มไก่เพิ่มได้เลยนะ
เอาข้าวมาข้าวหน่อย
กินข้าวดีๆพร้อม จับช้อนใหม่พร้อมพร้อมจับช้อนใหม่ พร้อมจับช้อนใหม่
อ่าโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ทำแล้ว
อันนี้สแกนตรงนั้นเลยคุณยายเอาเอาที่สแกนมาตรงนี้เลย อ่าปลาทูเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปลาทูหมดแล้วนะคะแต่ว่า
พี่กายสีอะไร
เรายังมีสต็อกอยู่หน้าฟาร์มนะคะถ้าเกิดว่าผู้ปกครองสนใจก็สั่งจองได้นะครับเดี๋ยวให้ น้องจีวิ่งไป
ขอบคุณค่าด้วยพี่กาย
อ่าเดี๋ยวให้พี่ไม้มาส่งนะ
ปลาสีอะไรครับ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเรียบร้อยแล้วนะครับทานไอติมเรียบร้อยแล้วบ้วนปากล้างมือให้สะอาด
ขอบคุณครับด้วย
นะครับแล้วก็ผู้ปกครองไปรับประทานอาหารได้ในห้องแอร์นะครับเก็บไว้ในบ่อตรงนู้นไว้เด็ก อ่าลองสัมผัสดูก่อนนะครับเออถ่ายภาพเลยสกายจับได้แล้ว นะคือต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวใครที่จับกบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปล้างมือนะแล้วก็ถอดรองเท้า ปิ้ง ปิ้ง อ่าโอเคนั่งรอ
ตักสามภารกิจสำเร็จของให้นะนะคะแล้วก็อยู่กับพี่สตาฟด้านหลังก่อนนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะต้องเดินสะพานแขวนกลับมานะคะผู้ปกครองนะคะต้องมาถ่ายภาพที่ด้านหน้าเต็นท์ได้เลยนะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ น้องนะคะลองไปรอในนาก่อนนะคะ ในนาได้เลย อ่าพี่สตาฟจ้า เด็กๆจ้าให้ลงมาเลย โอ้โหน้องปานชายเฉียงอย่างสวยเลย เด็กนะคะอย่าเพิ่งไปอ่างใหญ่เนาะเด็กๆอยู่อ่างเล็กก่อนนะคะเพราะว่าอ่างใหญ่นะคะเด็กๆนะคะล้างตัวเสร็จแล้วนะคะไปอ่างเล็กรอเราก่อนนะคะ
ตา
เดี๋ยวให้
ตาครับ
ลุกขึ้นยืนเดินไปด้านหลัง ให้อีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเล็กมาได้เลยนะน้องเล็กเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งแล้วมาได้เลย พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วพี่เมย์ตั้งแถว
หนึ
อ่าลุยกั่นเลย
งสองสามมาเลย
ยาวๆเลยนะลุยกันยาวๆเลย อ่าต่อแถวเลยครับต่อแถวเลย